พี่พนาวเค้กส้มไหมครับเห็นป้าสนบอกว่าของโปรดพี่เลย
ไม่เอาอ่ะ
เห็นวันนี้พี่พนาจะไปซื้อของเข้าร้านให้ผมไปช่วยไหมครับ
ไม่ต้องหรอกพี่จัดการเองได้
พี่พนาเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
หมายถึงยังไงอ่ะ
ก็สองสามวันที่ผ่านมา ดูเหมือนพี่ไม่ค่อยอยากคุยกับปิงเลยอะ ปิงไปทำอะไรให้พี่ไม่สบายใจหรือเปล่าครับ
ปิง พี่ว่าช่วงนี้เราควรเว้นระยะห่างกันหน่อยวะ พี่รู้สึกว่าเราสนิทกันมากเกินไปอ่ะ กลัวคนอื่นจะมองไม่ดี
ใครมองไม่ดีเหรอครับ อย่างพี่พนากับพี่นาวา ก็สนิทกันแบบพี่น้องไม่ใช่เหรอครับ
นาวากับพี่โตมาด้วยกัน แต่ว่าปิง ปิงเป็นลูกน้องอ่ะ ส่วนพี่เป็นนายจ้าง
ผมไม่เข้าใจอ่ะ
ก็นายจ้างกับลูกน้องที่ไหนเขาทำตัวสนิทกันขนาดเนี้ย กับคนอื่นพี่ยังไม่ได้อะไรเลย แล้วทำไมพี่ต้องให้ปิงพิเศษกว่าคนอื่นด้วย
แปลว่าที่ผ่านมา พี่เองก็คิดใช่ไหมครับ ว่าผมพิเศษกับคนอื่นอ่ะ
ไม่อะ พี่ไม่เคยคิดอย่างนั้นอ่ะ ที่พี่กับปิงใกล้ชิดกันมากเกินไปอ่ะเป็นเพราะว่าพี่เพิ่งเลิกกับน้ำหอม แล้วก็เลยรู้สึกเหงาๆอ่ะ
ถ้างั้นผมขอถามพี่ตรงๆนะครับ พี่พนารู้สึกยังไงกับผมล่ะครับ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วปิงรู้สึกอะไรกับพี่
สำหรับปิง ปิงรู้สึกกับพี่มากกว่าเจ้านายกับลูกน้องครับ แต่ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ดันล้ำเส้นพี่มากเกินไป
เฮ้ยนี่มึงเป็นไรวะพนา
ไม่มีอะไรหรอก กูแค่เหม่อเฉยๆอะ
ที่มึงเป็นแบบนี้เพราะปิงใช่ปะ
กูไปคุยกับปิงมาแล้ว เรื่องอยากเว้นระยะห่าง แต่กูไม่รู้ว่า กูคิดถูกหรือเปล่าอะ ที่พูดไปแบบนั้น
แล้วไหนมึงบอกกูว่าอยากลองรีเช็คความรู้สึกตัวเองก่อนนะ
ก็ใช่อะ แต่กูก็ยังไม่รู้อยู่ดี ว่ากูรู้สึกอะไร แต่ที่กูรู้ก็คือ ปิงมันรู้สึกไปแล้ว กูรู้ ว่ากูเผลอไปทำร้ายความรู้สึกมันแล้วอะ แต่ที่เหี้ยที่สุดก็คือ กูไม่รู้ด้วยซ้ำอะ ว่ากูรู้สึกกับมันแบบไหน หรือว่าจริงๆแล้ว กูแค่อยากเอามันมาแทนที่น้ำหอมแบบที่มึงว่า หรือบางที กูอาจไม่ได้ต้องการปิงแล้วจริงๆ
ไม่ต้องบอกโลกว่าเรารักกัน